โอเคครับผมเราจะต้องเอารถลงใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องตักดินใส่ดำนะครับผม อุ้ยทำไมมันลงได้ยินลึกจังวะ โอ้สุดแล้วสุดได้แค่นี้โอ้นึกว่าจะลงได้สุดกระบอกเลย เราต้องเอารถลงนะครับผมตอนแรกว่าผมว่าจะไม่เอาลง อาทีอยากลงไม่ลงเอา บักโอ้ บักกับคุณอยู่ อ่าได้เงินแล้ว โอ้โอ้ตักดินออกแค่เนี้ย โอ้ เออผมรู้แล้วผมจะใช้รถอะไร โอ้โหพี่ตักแค่เนี้ยโอ้โหดินกองตั้งใหญ่พี่ตักแค่เนี้ย ดูไอ้นี่แม่งบั๊กนะคุณผู้ชมครับ คือถ้าไม่ใช่รถไอ้หัวแดงอ่ะ แม่งบั๊กทุกคันเลยคุณผู้ชม อ่าไอ้หางหางนี้รู้สึกว่าจะบั๊กนะครับ โอ้บั๊กกระจายเลยคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมคืนก่อนแล้วกันนะครับ อ่าไอ้หัวนี่คืนไปเลยไอ้ไอ้หางหางคืนไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาเป็น อ่าอันนี้แล้วกัน อันนี้คืนไปก่อนอู้พันหนึ่งว่ะแค่เช่ามามันก็เสียเป็นพันละ ผมจะใช้หางนี้นะแม่ผมอยากได้มากเลยหางตัวเนี้ยแต่ในใน ในไอ้นี้ไม่มีอ่ะ ในในคอมไม่มีอ่ะ ในภาคคอมไม่มีอ่ะโอ้ร้านขายรถไกลจังวะ ไกลมากๆเลยวะ เสียเป็นพันเลยคุณผู้ชม อ่าแป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ไปที่ร้านขายรถห้าร้อยเองอ่าดีมากๆเลยขอบคุณพระเจ้า แค่เราอยู่บ้านเราก็จะเสียเงินน้อยนะครับผม ทุกอย่างต้องเริ่มต้นอยู่ที่บ้านนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่าคิดถึงมากเลยหางตัวเนี้ยผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับผม แต่เราว้าไปที่บ้านนะเห็นไหมจากนี้เราไปเป็นพันเลยนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเราเริ่มที่บ้านเราเสียนิดเดียวนะครับ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ลองเอาลิฟแฮร์ตักดินให้ดูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก็เอาแอดลาสไอ้ลิฟแฮร์ในบั๊กแน่นอนครับ บั๊กติดยังไม่แก้เลยครับผม บั๊กบั๊กติดอะ บั๊กติดไอ้ถนนยังไม่แก้เลยนะครับ มาเลยมาเลย เอ้าหางมันเอ้าทำไมหัวเป็นสีฟ้าวะทำไมในรูปเป็นสีน้ำเงินวะ งงมาก อ่าโอเค ถอยครับถอยเลยถอยเลย พอพอเรียบร้อยครับผมนี่เลยครับผม ตักดินใส่รถดำ มา เกมมืดๆนะครับผม อ๋อนี่มันต้องฝั่งนี้เนาะ เกมมันมืดเกินไปว่ะเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน ผม วาร์ปเวลาก่อนผมว่าเกมมันมืดมากเลยคุณผู้ชมโอ้โหเวลาอีกตั้งเยอะนะครับ แต่ว่าเกมแบบมืดมืดแบบมืดเร็วมาก เอาให้มันเช้าเช้ากว่านี้ก่อนสายๆกว่านี้ก่อน เนี่ยเวลาตักก็ต้องเอาหน้าเอาบุ้งกีจุ่มไปแบบนี้เลยนะครับ เด้ตักดินครับตักดิน เดี๋ยวเราเราเราถามว่าเราขายตรงนี้ได้ไหมเราขายตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบั๊กบั๊กอันนี้ให้ดูนะบั๊กบั๊กบั๊กของรถคันนี้ มีมาตั้งแต่ภาคสองนะครับยังไม่แก้เลยครับผมหรือว่าแก้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ไอ้บั๊กที่มัน จมเอ่อไอ้โดนไอ้ฟันฟันโดนฟันโดนถนนแล้วมันจะติดอ่ะ แก้ยังวะไหนลองลองดูดิ ฟันโดนถนนแล้วมันจะติดเนี่ย เขาแก้ยังเนี่ยเดี๋ยวลองโดนดูดิลองโดนดูแต่เมื่อกี้ผมโดนแล้วมันมันมันก็ได้อยู่นะ นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหมติดแล้วเห็นไหมยังยังยังอยู่นะบั๊กนี้ แล้วงานเนี่ยเป็นงานเดิมเลยครับผม งานเดิมจากภาคสามเลย เราต้องหาวิธีดิ้นหลุดให้ได้อะ เด้มาต้องกดได้เลย ปึ๊บ โอ้เนี่ยติดเห็นไหม อันนี้ติดโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ เห็นไหมมันจะติดอย่างนี้แหละโคตรน่าเบื่อเลยนะครับผม แดดแล้วแดดออกแล้วแดดออกแล้วว้าว ขุดดินครับผม ดินถล่มดินถล่ม จุดจวดจุดจวด มุมมองภายในนะครับ อึ๊บเอ้ยติดอีกแล้วโอ้โห โยกไม่หายเลยนะ ต้องเดินนะครับ วิธีแก้ก็คือต้องเดินออก อู้ขายได้กี่บาทวะเนี่ยเที่ยวเนี้ย ได้เท่าไหร่วะได้ห้าพันอู้ ห้าพันเยอะอยู่นะ ดีกว่าตักทิ้งอ่ะ ดีกว่าตักทิ้งไปวันๆอ่ะ แม่ว่าจะให้แอดลัสตักวิดีโอหน้าไม่น่าได้มั้งเนี่ย หมดดินจะหมดแล้วเนี่ย โอ้จะเสร็จแล้วคุณผู้ชมงานจะเสร็จแล้วเนี่ย เร็วมากเลย ปึ๊บจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เตะบุ้ม ตักดีๆพี่เอ้ยบุ้งกี่เดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเอาให้เต็มเลยแล้วกันนะครับ จะได้ได้ได้เงินเยอะๆจะได้ได้เงินเยอะๆนะครับผมมาอีกหนึ่งนาทีเนี่ย เอาดินไปขายนะครับผม เอาให้เต็มรถจะได้ห้าพันจะได้เอ้ยหกพัน จะได้ได้เงินหกพันนะครับผม อ๋อนี่อันนี้มันต้องตักอีกนี่หว่าเออมันต้องตักอีกนี่หว่าถ้าถ้าเป็นงานเดิมนะถ้าเป็นงานภาคจากภาคสามนะต้องตักอีกกองหนึ่งนะครับ ภาคสองก็เออภาคสองก็งานนี้แหละภาคสองก็งานไอ้ดินไหลถมนี่แหละมาภาคสามก็ไหลถมดินไหลถมภาคสี่ก็ดินไหลถม นะครับผม เออภาคห้าก็น่าจะดินไหลถมเหมือนกันละ ฟึบอ่าเต็ม โอเค ขาย ได้ห้าพันนะผมเดี๋ยวเราเอารถออกนะคุณผู้ชม อ่า อุ้ย อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะทำการ ให้แอดลาสนะผมให้แอดลาสโอ้ออกไกลเหมือนกันนะเนี่ย ให้แอดลาสนะครับผมทำการ เอ่อตักนะครับผมคุณผู้ชมนี่ ออกมาเลยพี่ออกมาเลยปุ๊บ ได้สี่พันเอง งานภาคนี้ถือว่าให้เงินค่อนข้างน้อยนะครับผม น้อยมากนะครับ ยังไงต่อเนี่ยพี่ ยังไงต่อวะโอ้ไปยกหินขึ้นอีกเหรอ โอ้มีหินอีกสามก้อนนะคุณผู้ชม มีหินอีกสามก้อนนะผมที่เราต้องยกเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะผม สวัสดีครับ